วันนี้น้องนาทีมาสวนกับยา
งานนี้มันคืออย่างอ่ะเยอะๆเลย
เอาหญ้าหญ้าหญ้า
น่ะคืออย่าง
ดิน
น่ะคืออย่าง
ดินดินดิน
เดี๋ยวมันเดียนได้ดูบ่
ได้ สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง
น้องเขาเพื่อเอาไว้ข้างนี้
มื้อนี้ป้าไพก็ออกมาสวนเนาะค่ะ ออกมาสวนยางค่ะ
เอาไปปลูกกว่า เอาปลูกมันจะเอาปลูก
อันนี้ก็ยางหน้าเนาะค่ะ ยังบ่ออกเห็ดจักเถื่ออยู่ค่ะพี่น้องเอามาปลูกไว้ก็ได้
จะเอาปลูกได้ไง
ใหญ่ๆสูงใหญ่ค่ะยังบ่ติดทหารเลยใหญ่บ่ติดทหารเนาะค่ะเนาะ ใหญ่สูงซื่อบ่เป็นบ่เห็ดบ่เป็นเห็ดเลยค่ะบ่ออกเห็ดเลย บ่คือต้นนั่นเนาะค่ะเนาะนั่นต้นนั้น ต้นนั้นออกเห็ดค่ะน้อยๆแต่ว่าออกเห็ดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ป้าไพสิพามาเบิงฝูง กระบือเนาะค่ะพี่น้อง กระบือเยอะๆหลายๆโตเลยค่ะพี่น้อง มีกระบือเผือกน้ำเนาะ
เอ้ยเนี่ย ไอ้เบ้า ได้บักนะ
นี่เสียงรถพี่น้องก็ไปอยู่ใส่กับบ่หม่อมรถ มีกระบือเผือกด้วยค่ะ
เนี่ย ไอ้เบ้า มาเล่นมาได้ว่าเป็นยัง
ค่ะ อันนี้คือฝูงกระบือนะคะ ตอนนี้ก็จะลงไปสวนค่ะ ตามน้องนาทีไปนะคะ เป็นอย่างน่า ได้ปลาดุกบ่ คือหมานแถวะ
เจ็บ
เออ
อันเดียวบอกนะ
ล่มลื่นขนาดเลยค่ะแถวนี้ ร่มรื่นมากเลยนะคะ
ปลาลูกพ่อ
ปลาลูก <laughs> ไปดีๆนะน้องนาทีไปดีๆนะ น้องธนากำลังได้ปลาเขาบอก
ได้ปลาแล้ว
เอิญ ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่ พี่ยางมาทางยาพี่เร็วๆว่าไปล้างไหม
มือลงไปเลย
มือไปล้างก็ได้ ไปย่าพาไปล้าง
ไม่ยากนะ
เออมันไปยากแหม ไปล้างมือก่อน เออ เอาหาแน่ใจนะหาแน่ใจ โอ้ย ว่างไว้ในหันซะก่อนเอานั่นแก้ขึ้นไปว่างไว้นะ มาจ้ะ มาฮอดหนองสาแล้ว ป้าไพขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ พาหลานไปล้างมือก่อนค่ะ ทางนั้นก็กำลังหมานปลาค่ะพี่น้อง ก็สวัสดีแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ